เราก็อยู่ในวงการบันเทิงยินดีให้คำปรึกษา แต่ถ้าจะให้เป็นผู้จัดการก็คงจะอาจจะไม่เพราะว่าตอนนี้พูดตรงๆว่างานตัวเองก็ยุ่ง แล้วก็หลาบแล้วเข็ดแล้วเจ็บพอแล้ว
อืม
<laughs> จริงๆโอ้ยเหนื่อยมันทำไมต้องเป็นฉันก็ไม่เข้าใจนะฮะตรงนี้ก็ก็ก็รู้สึกว่าเออยินดียินดีในฐานะที่ว่าเขาปลื้ม
ค่ะ
เขาชื่นชมเราในแง่ของการทำงานในความสามารถเขาติดตามข่าวมานานก็ให้คำแนะนำนะครับตรงนี้นะครับ
คือยังไงคือเรากลัวซ้ำรอยเดิมเลยใช่ไหม
ก็กลัวนะครับวิตกด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็ไม่ได้เข้าไปหานะไม่ว่าจะเป็นคดีต่างๆนานาก็จะมีคนมาดึงมีคนโน้มน้าวมีคนพาไปก็เดี๋ยวข่าวออกไปจะต้องมีคนมาด่าอีโหนอีห้อยอีหิวแสงอีเกาะอีปริงต่างๆนานาจะมีคนเข้ามาด่าก็อยากจะให้คนแบบที่ติดตามข่าวนะฮะ ดู อ่ะ
ถ้าถ้าไม่มีไฟพอได้ไหม
ได้ไหม
ได้อยู่นะแสงโอเค
อ่าได้ได้ อ่ะ ต่อต่อเลยใช่ไหม
อืมต่อเลยค่ะก็
ครับ
ก็คือยังไงเราก็ยังยืนยันคำเดิมเนาะว่าไม่เป็นผู้จัดการ
ก็ก็ก็อย่างที่บอกว่าข่าวนี้ออกไปจะต้องมีคนเข้ามาด่าพี่แน่นอนเลยจริงๆก็อยากจะให้ ดูคลิป ดูอ่านข่าวให้จบว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะฮะไม่ใช่ฉันเสนอหนังหน้าแหกเอาตัวเองเข้าไปนะฮะตรงนี้มันก็ไม่ต้องมีที่มาที่ไปแต่เราก็ยินดีอย่างที่บอกว่าตัวพี่อุ๊บเองเนี่ยนะฮะช่วยสังคมคนและสัตว์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือเป็นคนถ้ามีปัญหาถ้าเราสามารถช่วยได้เราช่วยอยู่แล้วตรงนี้และยิ่งงานวงการบันเทิงมันเป็นทางมันเป็นงานที่เราถนัดอยู่แล้วเราก็สามารถช่วยได้นะครับ เอ้ย เราก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับแต่จะให้ไป
อือหือ
ไปมาหาสู่ดูแลกันแบบโอ้โหตลอดเวลาอยู่ด้วยกันอะไรคงจะไม่เอาแล้วเข็ดแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเหนื่อยและเราก็มีประสบการณ์ในทางที่ไม่ดีตรงนั้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันย่ำแย่มากนะฮะตรงนี้
อือหือ อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอ อ่าฮะแล้วแต่ว่าเราก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาเนาะ
ครับยินดีเป็นที่ที่ปรึกษานะครับเพราะว่าอย่างน้อยเราก็มีความสามารถด้านนี้และเราก็เป็นคนของประชาชนด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
มีให้คำแนะนำอะไรไปเบื้องต้นบ้างคะ
ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งคือนะฮะกฎของการเป็นนักแสดงนะคุณจะต้อง ตรงต่อเวลานะฮะตรงต่อเวลาสำคัญเลยสองจะต้องพัฒนาการในการทำงานสามอย่าลืมตัวลืมตน รู้จักตัวเองว่าเรามาจากไหนยังไงตรงนี้เรื่องส่วนตัวเขาพี่ไม่ยุ่งเกี่ยวคุณจะมีลูกมีเมียมีอะไรกี่คนเราไม่สนใจตรงนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณและที่สำคัญคือเมื่อได้ดีแล้วอย่าลืมพี่ผู้มีพระคุณแต่พี่ชื่นชมในแง่หนึ่งว่าเขาขยันทำมาหากินโดยที่ไม่ได้งอมืองอเท้าหรือขอทานนะฮะเหมือนบางคนตรงนี้เราก็ยินดีที่จะช่วยนะครับ
เรียกว่าแบบอย่าลืมตัวอย่ายะโสโอหังทำตัวกลางอย่างนี้เนาะ
อ่าใช่เพราะว่าตัวอย่างคนที่เป็นแบบนี้มันจะอยู่ในวงการได้ไม่นานเพราะสังคมวงการบันเทิงมันแคบมันเท่ากับประณามตัวเองคือพฤติกรรมที่แย่ๆตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและคนวงการก็ไม่ต้องการคุณมาทางไหนไปทางนั้นเลยนะครับก็ ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างสอนไปเลยเพราะว่าสอนทุกคนอยู่แล้วปกติที่เวลาจะทำงานกับใครก็สอนอยู่แล้วนะครับ
เห็นว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะได้เจอกันเนอะ
อ่าพรุ่งนี้ไปรู้สึกว่าเขาจะไปทำงานที่แถวรามอินทราก็จะได้เจอกันไปถ่ายรูปและไปพูดคุยกันก็ถือว่าอ่ะโอเคที่บอกนางจะนำกล้วยไข่มาฝากเขาบอกว่ากล้วยไข่ใหญ่ยาวเหลืองอลามเต็มปากเต็มคำฉันก็อยากจะกินดูกินไหมเธอกินอะไรกล้วยหักมุกกล้วยหอม
อือฮึ อืม
กล้วยเล็บมือนาง <laughs> เล็กนิดเดียวนิดเดียว
อ่าฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราได้คุยอะไรกันยังไงเดี๋ยวพี่อุ๊บมาอัปเดตให้ฟังอีกทีเนาะ
ก็ก็เดี๋ยวจะอัปเดตทีนึงคงจะมีการถ่ายรูปนะครับก็ถึงบอกว่าแยกแยะกันนะครับอยากจะให้ทุกคนที่ดูข่าวอันนี้นะครับแยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าอ่าสิ่งที่พี่อุ๊บ ไปอยู่กับอ่าบุคคลคนนี้เพราะอะไรนะฮะตรงนี้มันมีที่มาที่ที่ไปมันมีเหตุมีเรื่องมีราวที่เราถึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนี้นะฮะแต่ก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งเสี้ยวหนึ่งนะฮะตรงนี้เราก็จะทำตัวเราให้ดีที่สุดก็คงจะได้ไม่ได้ไปแบบดูแลกันตลอดไปด้วยคุกคีกันมากมายประมาณนั้นเราก็รู้สึกว่าประสบการณ์ด้านนี้เรามีแล้วเราก็ดูดูดูแลที่เราที่เราทำได้ให้คำแนะนำที่เราที่จะให้คำแนะนำเขาได้นะครับ
แต่ถ้าชาวเน็ตมาดราม่าเราฟ้องกลับเนาะ
ก็อย่างที่บอกว่าก็จะเข้าไปติดตามทุกเพจทุกเฟซทุกคลิปทุกอะไรฉันเข้าไปหมดเลยนะไม่จริงฉันท่านไปท่านด่ามาด่ากลับฟาดมาฟาดกลับนะฟ้องด้วยนะเพราะว่าทนายฉันจ้องอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกเลยไปคอมเมนต์ทุกคนเลยทุกคนต้องตอนนี้ทุกคนยังมีคนมาขอโทษทุกวันเลย
อื
นะตอนนี้เป็นสี่สิบคนและเก็บข้อมูลจนเยอะเราก็สงสารจริงๆเราไม่ใช่คนจิตใจอย่างนั้นทุกวันก็ยังมีคนมาด่าด่าด่าก็ไม่เข้าใจทั้งที่เรื่องมันก็ตั้งนานแล้วเรื่องเก่าๆนานๆตั้งแต่กกอกมาแล้วที่เราไปช่วยเขาแล้วเราเมื่อมันไม่
ม ค่ะ
happy เมื่อมันรู้สึกว่าแย่เราก็เดินออกมาฉันก็ไม่ได้ผิดอ่ะเออฉันก็ทำคิดว่าทำถูกทุกคนก็รู้สึกว่าถ้าไม่สบายใจจะอยู่กันทำไมก็ต้องเดินออกมาใช่ไหมฮะแล้วยังมาด่าด่าด่าคืออาจจะไม่ถูกใจใจพวกเขาที่เขา happy ที่เขารักสองผัวเมียอะไรประมาณนั้นจริงๆก็ไม่อยากจะพาดพิงทุกวันนี้ยังโดนด่าเลยนะเมื่อกี้ก็โดนด่ามีคนส่งข้อความไปต่างๆนานาเออหาว่าปากจัดยิ่งกว่าโรงพยาบาลอะไรกันไกลโรงพยาบาลอ้าวก็ปากอย่างเงี้ยเป็นแม่ค้านี่ครับก็ต้องปากจัดปกติก็ปากจัดอย่างนี้อยู่แล้วจะด่าคนเฉพาะคนที่มาด่าเราอยู่แล้วปกติก็ไม่ด่านะก็จะเป็นแบบเนี้ยปกติเป็นพี่อุ๊บคือพี่อุ๊บก็เป็นพี่อุ๊บอย่างเงี้ยฮะถ้าไม่มีปัญหาไม่มีคนมาพาดพิงถึงก่อนเราก็จะไม่ด่าคนที่รู้จักก็จะจะทราบนิสัยเรานะครับ
ค่ะ อ่ะสุดท้ายอยากขอบคุณเสี่ยชัดไหมคะที่นึกถึงเราคนในวงการบันเทิงก็มีอุ้ยโทษคนในวงการบันเทิงก็มีตั้งเยอะแยะแต่ว่านึกถึงเราอะ
จะโชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้นะคะงานก็จะเข้าอีกก็ขอบคุณนะฮะเตี่ยชัดที่ยังนึกถึงพี่อุ๊บที่ยังรู้สึกว่าเขาติดตามจากช่องอมรินทร์แหละที่ฉันไปกกอกมาปีกว่านะเขาก็ปลื้มและเขาประทับใจก็อ่ะไหนๆล่ะเขาก็ได้พูดมาแล้วว่าปลื้มประทับใจอยากเจอก็จะไปเจอเขาในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีว่าเจอแล้วเป็นยังไงโอเคฉันจะหวั่นไหวไหมฉันจะโอเคผู้จัดการไหมแต่จริงๆแล้วตอนนี้ปฏิเสธไปแล้วขอเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำจะดีกว่าอยู่วันนี้สวยๆแล้วเชิดๆดีกว่าไม่เอาแล้วค่ะเปลืองตัวเปลืองใจเปลืองทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ได้
Insert นิดนึงครับ
ทำไมพี่อุ๊บถึงไม่เป็นผู้